สวัสดีครับ สวัสดีพี่เพื่อนๆทุกท่านนะครับผมร้านเครื่องเสียงสุทินซาวนะครับ วันนี้พบกันวันที่ เจ็ด มิถุนายนนะครับผม สองห้าหกห้า นะครับ วันนี้มี Soundcraft Spirit Folio นะครับผม เอส เอ็กซ์ ยี่สิบ นะครับผมเป็น mix ของ Made in England นะครับผม Made in อังกฤษนะครับ ตัวนี้เข้ามาสภาพสวยนะครับผม รุ่นนี้ก็จะเป็น สิบสอง ช่อง mono นะครับผม สิบสอง ช่อง mono นะครับ แล้วก็มีอีก สี่ สเตอร์นะครับผม mono รวมสเตอร์มี ยี่สิบ ช่องนะครับผม เอส เอ็กซ์ ยี่สิบ นะครับ อันนี้ก็สภาพสวยนะครับสภาพสวยมีใช้งานได้ สาม aux นะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ เป็น ให้ดูด้านใต้นะครับ เป็น Made in England นะครับเป็นของอังกฤษนะครับ อาจจะกลับหัวนะครับผม Made in England นะครับผม Made in England นะครับ ต้องดูต้องดูกลับหัวนะครับผม <laughs> พอดี กลับหัวนะครับ ตัวนี้หม้อแปลงเดิมนะครับผมหม้อแปลงเดิมนะครับ เป็นหม้อแปลงแท้ของ Spirit นะครับผม Spirit Folio นะครับ เอส เอ็กซ์ นะครับผม หม้อแปลงก็เป็น Made in England นะครับ เป็น เป็นของอังกฤษนะครับผม เป็นผลิตอังกฤษนะครับ ราคา เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับผม ราคา เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานได้ สิบสอง mono นะครับ สิบสอง mono นะครับ สิบสอง mono สี่สเตอร์นะครับผม สิบสอง mono สี่สเตอร์ สองกรุ๊ปนะครับผม สองกรุ๊ป สอง สเตอริโอนะครับผม แล้วก็มี สาม aux นะครับ ใช้งานได้ สาม aux นะครับ เป็น Made in England รุ่นนี้จะไม่มีเอฟเฟกต์นะครับผม ต้องหาเอฟเฟกต์นอกพ่วงเอานะครับ ต้องหาเอฟเฟกต์นอกมาพ่วงใส่นะครับผม เสียงก็สไตล์ Soundcraft นะครับผม เสียงสไตล์ Soundcraft นะครับ เป็น mix เป็น mix กระทัดรัดนะครับผม เล็กกระทัดรัดนะครับ แต่ว่าเป็น เกรดเดียวกับเบอร์ใหญ่นะครับผม ไม่อะไรเดียวกับตัว Live Four นะครับ เป็นอะไรตัวเดียวกันนะครับผม ตัวนี้ก็สภาพสวยนะครับ ไม่บิดไม่แตกนะครับ ไม่บิดไม่แตกนะครับ ด้านซ้ายนะครับ ด้านขวานะครับ ด้านขวานะครับ เป็นสินค้ามือสองนะครับ เป็นสินค้ามือสอง อาจจะมีรอยมีตำหนิบ้างนะครับ ไม่ใช่ของใหม่นะครับ เป็นของมือสองนะครับ ด้านบนจะมีหูหิ้วนะครับผม ด้านบนจะมีหูหิ้วนะครับ เผื่อพี่เพื่อนๆนะครับผมหาของแท้นะครับผม อังกฤษนะครับ แต่ว่าขนาดไม่ใหญ่มากนะครับผม ขนาดไม่ใหญ่เล็กกระทัดรัดนะครับผม เคลื่อนย้ายง่ายนะครับ ตัวนี้มีใช้งานถึง สิบสอง mono เต็มนะครับผม ใช้งาน แยกลายได้สบายๆนะครับผม หกลายแปดลายได้สบายนะครับ ที่เหลือก็ใช้เป็นไมค์ได้นะครับผม เดี๋ยวจะมา test เสียงให้นะครับผม ราคา เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวไล่ไปทีละช่องนะครับผม ไล่ไปทีละช่องนะครับ ตัวนี้เป็นสเตอร์นะครับผมเราเป็น จะขยับมาเป็น mono นะครับ ต้องกดปุ่มสีสีม่วงๆด้วยนะครับผมกดปุ่มด้านบนครับ เป็นปุ่ม on นะครับผมต้องกดปุ่ม on ด้วยนะครับ สไลด์ดีไม่มีข้อแคกนะครับผมสไลด์ดีไม่มีข้อแคกนะครับ เสียงหนาเสียงใสสไตล์ Soundcraft นะครับผมเผื่อเพื่อนๆหานะครับผมของ Soundcraft อังกฤษนะครับ Soundcraft อังกฤษนะครับสภาพ สวยๆนะครับใช้งานได้ปกตินะครับเป็นสินค้ามือสองอาจจะมีรอยบ้างนะครับมีตำหนิบ้างนะครับ มีรอยการใช้งานนิดนึงนะครับผม แต่ก็สภาพสวยนะครับโดยรวมสวยนะครับผมไม่น่าเกลียดนะครับ สภาพสมบูรณ์มากนะครับผม หม้อแปลงเดิมนะครับหม้อแปลงติดตัวมิกมานะครับ ราคา เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับราคา เก้าพันห้าร้อย บาทคลิปนี้ไม่มีเก็บปลายทางนะครับผม คลิปนี้ไม่มีเก็บปลายทางนะครับผม พอดีบัญชีเก็บปลายทางมีปัญหานิดนึงนะครับผมมีปัญหานิดนึงขอเคลียร์ก่อนนะครับขอ ขอลูกค้าเงินสดก่อนนะครับผมลูกค้าเงินสดหรือว่าลูกค้าที่มารับเองที่ร้านนะครับผม ร้านจังหวัดสุรินทร์นะครับผมตำบลหนองสนิทอำเภอจอมพระนะครับ หรือว่ามาตาม จี พี เอส ก็ได้นะครับผมปักหมุดไว้แล้วนะครับผมปักหมุดไว้สุทินซาวจังหวัด สุรินทร์นะครับผมตำบลหนองสนิทอำเภอจอมพระนะครับ ตัวที่สองเป็น เป็น power amp ของ Yamaha นะครับผมของพี่ๆทางบ้านนะครับผมส่งมา ตัวนี้สภาพสวยมากนะครับรอยรอยน้อยมากนะครับรอยน้อยมากนะครับ แทบไม่มีรอยนะครับผมมองแทบไม่มีรอยเลยนะครับเป็นสินค้ามือสองนะครับผมแต่ว่าตัวนี้สภาพสวยนะครับ รอยไม่มีนะครับรอยไม่มีนะครับ รอยน้อยมากนะครับรอยน้อยมาก เป็นรุ่น พี เจ็ดพัน เอส นะครับผม พี เจ็ดพัน เอส ตัวนี้ข้างในสภาพสวยมากนะครับเหมือนของมือหนึ่งนะครับผมสภาพเหมือนของมือหนึ่งเลยนะครับ เผื่อพี่ๆเพื่อนหาอยู่นะครับผม ตัวนี้ก็เป็นของ Yamaha แท้นะครับเป็นของ Yamaha แท้นะครับ ก็จะเป็น switching นะครับผม switching เป็นของบริษัทนะครับผมของ Yamaha นะครับเรื่องความใสความทนทานนะครับผม ใช้งานได้ปกตินะครับเผื่อพี่เพื่อนๆหาแอม ที่ว่าแรงๆแต่ว่าน้ำหนักเบานะครับผมตัวนี้จัดได้เลยนะครับเสียงใสมากนะครับผม ตัวนี้อาจจะไม่ได้ลองเสียงนะครับเพราะว่าแจ็ค ปลั๊กเป็นปลั๊กนอกนะครับผม เสียบปลั๊กบ้านเราไม่ได้นะครับก็เลยยังไม่ได้ลองเสียงให้นะครับผม แต่ว่าสภาพใหม่นะครับสภาพใหม่เจ้าของการันตีมานะครับรับประกันมานะครับผม ตัวปลั๊กต้องใช้อะแดปเตอร์นะครับต้องใช้ตัวแปลงนะครับตัวแปลง เพราะว่าเสียบปลั๊กบ้านเราไม่ได้นะครับ ก็เลยไม่ได้ลองเสียงนะผมไม่ได้ไม่ได้ลองเสียงนะครับ แต่ดูโดยรวมสวยมากนะครับสวยมากใหม่มากนะครับ ด้านหลังก็จะมี ขั้วดำแดงนะครับผมขั้วดำแดงซ้ายขวานะครับ แล้วก็จะมี speakon นะครับผม speakon จะเป็นของ Neutrik นะครับผมเป็นของเยอรมันนะครับ แอมเกรดดีจะใช้เป็นของ Neutrik นะครับผมแล้วก็สามารถเสียบเป็น jack phone ได้นะครับ ตัว speakon ให้ต่อหนึ่งบวกหนึ่งลบนะครับผม ให้ต่อหนึ่งบวกหนึ่งลบเท่านั้นนะครับใช้เลขหนึ่งนะครับผมอย่าไปพ่วงเลขสองนะครับให้ใช้เลขหนึ่งนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีความพิเศษจะมี cross ในตัวนะครับ สามารถคัดความถี่ได้นะครับผม ข้างหลังจะมี cross หรือว่าเราไม่ได้ใช้งานไม่ได้ไม่ได้ใช้ cross นะครับเผื่อมี cross นอกนะครับ เราก็ปิดไว้นะครับ off ไว้นะครับฝั่ง A ฝั่ง B นะครับผม เผื่อเราไม่มี cross นะครับผมเราก็ใช้ cross ในตัว power ได้นะครับตัดความถี่นะครับผม จะเป็น low low cut นะครับผมหรือว่า subwoofer นะครับตัว volume ข้างหลังจะเป็น volume ตัดความถี่นะครับผม volume ตัดความถี่นะครับ เราจะตัดความถี่ที่เท่าไหร่แล้วก็หมุนเอานะครับผมฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ หรือว่าเราไม่ได้ใช้นะครับเรามี cross นอกแล้วก็เขี่ยมาที่ off ไว้นะครับปิดไว้นะครับ ปิดไว้นะครับซ้ายขวานะครับด้านล่างจะเป็นปุ่ม stereo bridge นะครับผมแล้วก็ parallel นะครับ เราก็เขี่ยมาที่สเตอร์นะครับเขี่ยมาที่สเตอร์นะครับ ตัวนี้สภาพสวยนะครับสภาพสวยตำหนิน้อยมากนะครับไม่มีไม่มีแทบไม่มีรอยนะครับผมแทบไม่มีรอยไม่มีตำหนิเลยนะครับ สภาพสวยนะครับไม่มีสนิมไม่มีรอยนะครับรอยน้อยมากนะครับ เจ้าของใช้งานดีมากนะครับใช้งานถนอมมากนะครับ ราคาตัวนี้เปิดมาที่ราคา หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาทนะครับผม ราคา หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาทรวมส่งนะครับผม คลิปวันนี้ไม่มีปลายทางนะครับผมคลิปวันนี้ไม่มีปลายทางนะครับ พอดีบัญชีปลายทางมีปัญหานิดนึงนะครับผม ขอ ลูกค้าเงินสดนะครับผมจัดส่งได้นะครับหรือว่าจะมารับเองที่ร้านนะครับผมอยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ตัวนี้สภาพสวยมากนะตัวเดี๋ยวให้ดูฝานะครับฝาสวยมากนะครับผม ไม่มีรอยนะครับฝาไม่มีรอยนะครับ รอยน้อยมากนะไม่มีรอยนะครับ กำลังวัตต์อยู่กำลังวัตต์อยู่ที่แปดร้อยวัตต์นะครับผม ตัวนี้ขับเสียงกลางได้นะครับผมสิบห้าข้างละสองได้สบายๆนะครับ ไว้ขับเสียงกลางนะครับหรือว่าขับซับสิบแปดได้ข้างละหนึ่งนะครับผม ขับเสียงกลางสิบห้านิ้วได้ข้างละสองนะครับ สิบห้านิ้วสิบสองนิ้วได้สบายๆนะครับห้ามเกินข้างละสองนะครับ แอมนอกจะกำหนดสเปคมานะครับห้ามเกินข้างละสองนะครับ อีกตัวนึงเป็น gate นะครับผม gate ของ Behringer นะครับ Behringer จะเป็นของแบรนด์เยอรมันนะครับผมตัวนี้ผลิต China นะครับ เป็น gate ของ Limiter Gate นะครับผมเป็น gate ของ Behringer นะครับ เป็นสี่ channel นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับสี่ channel ไว้คุมเครื่องดนตรีได้นะครับผมไว้ใช้กับเครื่องดนตรีใช้กับไมค์ไมค์ล่อกลองนะครับผมไมค์ล่อกลองนะครับ หรือว่าเครื่องดนตรีได้นะครับผมตัว Limiter Gate นะครับตัวนี้ราคา สองพันหกร้อย บาทนะครับ ราคา สองพันหกร้อย บาทนะครับผมเป็นของ ของแท้นะครับสติกเกอร์ยังไม่ขาดนะครับ สติกเกอร์ยังไม่ขาดนะครับผม ตัวนี้ได้มานานแล้วนะครับผมแต่ว่าลืมนะครับเพิ่งหาเจอนะครับเพิ่งไปเจอนะครับ สติกเกอร์ยังอยู่นะครับสภาพสวยนะครับ ราคา สองพันหกร้อย บาทนะครับรวมส่งนะครับเป็นสินค้ารวมส่งเรียบร้อยนะครับของคิวซาวยังอยู่นะครับผมของคิวซาวยังอยู่นะครับเปิดไปเพื่อนเพื่อนหา แอม ประกอบแรงๆนะครับผมแอมประกอบแรงๆนะครับราคาไม่แพงนะครับราคา หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับ ราคา หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับผม รวมค่าจัดส่งนะครับผมหรือว่ารับเองที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ชิ้นสุดท้ายวันนี้จะเป็นของ แอนโต้นะครับแอนโต้เป็น เป็น mix ของอิตาลีนะครับผมผลิต China นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกล่องนะครับผมสภาพสวยนะครับ มาพร้อมกล่องสภาพสวยนะ ของซื้อมาใหม่ๆนะครับผมของใหม่มากนะครับ ตัวนี้ราคา ห้าพันห้าร้อย นะครับราคา ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับผมแจ้งราคาไว้ก่อนเลยนะครับ ราคา ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ของแอนโต้นะครับแอนโต้นะครับ ห้าพันห้าร้อย บาทรวมค่าจัดส่งนะครับผมหรือว่ารับเองนะครับผมมีส่วนลดนะครับผม รับเองก็ลดได้นะครับลดได้นะครับผม หรือว่าจัดส่งก็ ห้าพันห้าร้อย นะครับ ห้าพันห้าร้อย นะครับราคา ไม่แพงนะครับสภาพใหม่นะครับสภาพใหม่มากนะครับ ตัวนี้ก็จะมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามีอยู่ห้า mono นะครับผม มีอยู่ห้าช่องไมค์นะครับห้าช่องไมค์นะครับผมแล้วก็มีสองสเตอร์นะครับ มี หนึ่ง สอง สองกรุ๊ปนะครับผมสองกรุ๊ป แล้วก็มี สอง aux นะมีเอฟเฟกในตัวนะมี อี คิว นะครับผมมี อี คิว นะครับ มี อี คิว ในตัวนะครับผม เดี๋ยวจะ test เสียงให้นะครับเดี๋ยวหาสายแป๊บนึงนะครับผม เดี๋ยวจะลองเสียงตัวแอนโตให้นะครับแอนโตก็เสียงดีนะครับเสียงดีเสียงหนาใช้ได้นะครับเสียงแนวยุโรปนะครับผมแนว ยู เอส นะครับแนว ยู เอส เดี๋ยวหาสายแป๊บนึงนะครับผม เสียดายยามาฮ่าไม่ได้ลองเสียงนะครับผมเพราะว่า ไม่มีปลั๊กนะครับไม่มีปลั๊กนะครับผม เดี๋ยวจะลองไปหาปลั๊กมาก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะมาลองเสียงให้วันหลังนะครับ พอดีเพิ่งดูนะครับผมเพิ่งดูว่าปลั๊กเป็นปลั๊กนอกนะครับ ไม่สามารถเสียบปลั๊กบ้านเราได้นะครับผม ก็เลยพลาดโอกาสได้ฟังเสียงนะครับ แต่ว่ารับประกันความใหม่นะครับผมเจ้าของรับประกันมานะครับ ใช้งานถนอมมากนะครับเจ้าเจ้าของใช้งานถนอมมากนะครับ คลิปวันนี้ไม่มีปลายทางนะครับผมคลิปวันนี้ไม่มีปลายทางนะครับ พอดีบัญชีปลายทางมีปัญหานะครับ เวลาส่งสินค้าเก็บปลายทางจะต้องสร้างบัญชีนะครับสร้างบัญชี ทีนี้บัญชีมีปัญหานะครับก็เลยสร้างบัญชีไม่ได้นะครับ ขอเป็นลูกค้าพร้อมโอนก่อนนะครับผมลูกค้าพร้อมโอนก่อนนะครับ โทรสอบถามนะครับผมเบอร์โทรศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สอง หนึ่งนะครับผม ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สอง หนึ่งนะครับผม เดี๋ยวลองเสียงให้แป๊บหนึ่งนะครับตัว แอนโต เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง <laughs> ลืมเปิด ลืมเปิดมิกแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคไฟเข้า โอ้ตัวนี้เอฟเฟกมีเยอะมี มีร้อยโปรแกรมนะครับผมมีประมาณร้อยโปรแกรมนะครับ ตัวเอฟเฟกของ Anto นะครับผม เอฟเฟก Anto จะเป็นของ Alesis นะครับผมเป็น Alesis เสียงหวานมากนะครับผมเสียงหวานฉ่ำมากนะครับของ Anto นะครับ ของ Alesis นะครับผมเอฟเฟกเป็นของ Alesis นะครับ ช่องหนึ่งช่องสองจะมีคอมเพรสเซอร์นะครับผมมีคอมเพรสเซอร์ให้นะครับ เดี๋ยวจะไล่เสียงให้ทีละช่องนะครับผม เริ่มจากช่องที่หนึ่งนะครับ เอฟเฟก เอฟเฟกมีหลายโปรแกรมนะครับผมเอฟเฟกมีหลายโปรแกรมนะครับ มีทั้งเอฟเฟกมีทั้ง Echo นะครับผมแล้วก็เอฟเฟกผสม Echo นะครับ ตัวนี้เป็น Echo นะครับผม เดี๋ยวจะลองเป็นเอฟเฟกผสม Echo นะครับ ตัวนี้เป็นเอฟเฟกผสม Echo นะครับผม มี อี คิว ในตัวนะครับผม อี คิว ตัวนี้สภาพใหม่มากนะครับผมสภาพใหม่มากนะครับซื้อมาได้ของใหม่นะครับผม สไลด์ยังแน่นอยู่นะครับผมสไลด์ยังไม่คอแคก สไลด์ volume ยังไม่โดนน้ำยานะครับผมยังไม่โดนน้ำยานะครับยังมีความหนืด ของตัวสไลด์อยู่นะครับผมเป็นของแท้นะครับเป็นของแท้ สภาพ สภาพใหม่นะครับผมสภาพใหม่มากนะครับ ตัวนี้มี ตัว ยู เอส บี Audio นะครับผม Interface นะครับผม สามารถบันทึกเสียงได้นะครับ บันทึกเสียงผ่านคอมพิวเตอร์นะครับผมมีโปรแกรมบันทึกเสียงของคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ใช้ตัว sound card เนี่ย sound card ในในตัว mix ของ Anto นะครับผม ถ้า mix ที่ไม่มี sound card ก็ต้องซื้อ sound card เพิ่มนะครับผมแต่ว่าตัว mix Anto จะมี sound card ในตัวนะครับ แล้วก็สามารถพ่วงเข้าคอมพิวเตอร์ได้นะครับผมใช้โปรแกรมบันทึกเสียงของคอมพิวเตอร์นะครับเป็นรุ่น Anto Light แปดศูนย์สองนะครับผม Anto Light แปดศูนย์สองนะครับ สภาพใหม่นะครับผมสภาพใหม่ๆนะครับ ราคา ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับราคา ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ซื้อใหม่ก็ประมาณหมื่นหนึ่งนะครับผมหมื่นต้นๆแล้วแต่ร้านนะครับผมแล้วแต่ร้านแล้วแต่โปรโมชั่นนะครับผม ตัวนี้ก็ได้สภาพสวยๆนะครับผม วันนี้มาเข้ามามีสภาพสวยๆนะครับผมทั้งสามทั้งทั้งสี่ตัวนะครับ สนใจชิ้นไหนก็โทรสอบถามได้นะครับผม เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สอง หนึ่ง นะครับผม เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สอง หนึ่ง นะครับ โทรสอบถามได้นะครับ หรือว่าจะมารับเองที่ร้านอยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับผม ตำบลหนองสนิทอำเภอจอมพระนะครับผม ทางเข้าวัดป่าพุทธนิมิตนะครับ ทางเข้าวัดป่าพุทธนิมิตนะครับ มาไม่ถูกก็โทรสอบถามได้นะครับ ขออภัยด้วยนะครับวันนี้ไม่มีเก็บปลายทางนะครับ คลิปไม่มีคลิปวันนี้ไม่มีเก็บปลายทางนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม วันนี้ก็มาลงสี่ตัวนะครับ ลงสี่ตัวนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ